โอ้โห จบลงไปแล้วครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเบรนท์ฟอร์ดผึ้งน้อยนะครับ โอ้จะพูดว่ายังไงดีครับ เกมนี้มันค่อนข้างที่จะสุดจะเหลือเชื่อนะครับ ครึ่งแรกแมนยูโดนเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่ครึ่งแรกครับ 35 นาทีแรกโดนไป 4-0 และหลังจากนั้นก็ไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับ มันสกอร์อยู่ที่ตรงนี้ 4-0 ครึ่งแรกแมนยูครับสู้อะไรเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เลยนะครับ เกมเป็นของผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดหมด ความมั่นใจความเล่นเข้าขากันการต่อบอลอะไรความมั่นใจของเบรนท์ฟอร์ด กินแมนยูกินขาดเลยนะครับ เกมวันนี้ของแมนยูรู้สึกว่า ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างจะ สุดยอดนะ มันค่อนข้างที่จะต้องยอมรับสภาพสำหรับแมนยูตอนนี้ครับ ยังหาชัยชนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 นัดแรกไม่เจอเลยนะครับ ลูกทีมของเอริกเทนฮาก เทนฮากจะเป็นยังไงต่อในอนาคตครับก็ต้องมันเป็นพาดหัวข่าวใหญ่แน่ๆครับสำหรับเกมนี้ เพราะว่า มันไม่เชื่อครับมันไม่ใช่จะเหลือเชื่อเลยว่าสกอร์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับปีศาจแดงแมนยูนะครับ ครึ่งหลังก็พยายามบุกครับในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้าย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยสำหรับแมนยู เจาะเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้ครับ บุกก็แล้วอะไรก็แล้วมันก็ไม่ได้ครับโรนัลโดอยู่จนจบเกม เหมือนก็ยังช่วยอะไรแมนยูก็ยังไม่ได้นะครับแมนยูประติดประต่อเกมไม่ได้เลยครับวันนี้ เอริกเซนก็แล้วบรูโน่ก็แล้วนะครับสกอตแม็กโทมินีลงมาก็แล้วนะครับ ไทเรนมาลาเซียมาคัสรัชฟอร์ดยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ต้องยอมรับสภาพจริงๆสำหรับแมนยูลูกทีมของเอริกเทนฮากนะครับ เบรนท์ฟอร์ดมาดีจริงๆ วันนี้เล่นในบ้านยิ่งเอาอกเอาใจแฟนบอลอีกนะครับ แฟนบอลนี่คือต้อนรับแล้วก็สนามแทบแตกเลยสำหรับลูกทีม ของผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดนะครับ หมดสภาพนิสิตนักศึกษาเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โห พูดไม่ออกจริงๆนะครับ 2 นัดของพรีเมียร์ลีกนะ2นัดแรกนะครับก็คือเก็บชัยชนะไม่ได้เลย นัดแรกแพ้กับไบรตัน1-2 นัดนี้แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดอีก 4-0 35 นาทีแรกโดนไป 4-0 แล้วก็ยึดสกอร์เนี่ยจนจบเกมในครึ่งหลังก็ไม่มีสกอร์นะครับ ก็ต้องไปปรับแก้กันต่อไปสำหรับลูกทีมของเอริกเทนฮาก ยอมรับสภาพนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย